โอ้ พี่น้องเบิ่ง ข้าวเหลือน้ำท่วม ถอกบัดนี้ อันโตก้มก็ก้ม โตกำลังถอกก็กำลังถอก พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งซอยกัน เห็นบ่ ฮวงนี่ก็ก้มแล้ว ฮวงนี่ก็หาก็ถอก <laughs> อันนี้ฮวงหาก็ถอก อันนี้ โธ่ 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 มันสิได้เกี่ยวยามใดล่ะบัดนี้ นี่ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่นี่ นี่หาก็ถอกนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ย โตกำลังถอกก็กำลังถอก โตแก่ก็แก่ พุ้นน่ะ คักอีหลี สองสามไฮ่ลงไปนี่แหละ โอ้ หลายอยู่ แต่ว่าหนักฮวงน้อยเนาะ ฮวงลูกมันเนาะ จำพำอยู่ ไป สิพาลงไปเบิ่งข้างล่างพุ้นบัดนี้ ไปเบิ่งข้าวเจ้า นี่มาเบิ่งมุมนี่จ้ะพี่น้อง น้องเบิ่งดูนี่ว่ามันเป็นจั่งใด ฮวงแก่แก่ ฮวงหาก็ถอกถอก <laughs> ฮวงก้มก้ม เอา มันเป็นสามรุ่นสี่รุ่นพุ้นเด้นี่นะ อยู่นำกันนี่นะ ถอกบ่พร้อมกันแล้วเนาะ เหลือน้ำท่วมเนาะ ฮวงลูกมันแตกออกมา เอา ได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้ โอ้ย จะแม่นเบิ่งยาก จะแม่นสิได้เกี่ยวยามใดเนาะ โธ่ อันนี้ข้าวเจ้า อันนี้ แฮงพิลึก อันนี้ก็ได้ ข้าวเจ้านี่ก็ได้ ฮวงถอก หาก็ถอก ฮวงแก่ก็นี่เด้ นี่ เห็นบ่นี่ มันเป็นฮวงลูก เพราะฮวงแม่นี่เพิ่นถืกน้ำท่วมไปแล้ว นี่ฮวงลูกเพิ่น เพิ่นถ่อออกมานี่ ข้าวเจ้า มันบ่แม่นขี้ร้ายเด้นี่จ้ะพี่น้องนี่ ฮวงงามอยู่นี่นะ นั่น นั่น แต่ว่าจักยามใดสิได้เกี่ยวล่ะ ไปพุ้น ออกสอดออกมามีแต่ฮวงลูก คักๆ ข้าวเจ้าไฮ่หนึ่ง ทางนี้แม่นข้าวอีเตี้ย ข้าวนาปัง ข้อยสิได้เฮ็ดนาพร้อมหมู่บ่นี่ เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ ยังบ่ถอกอยู่ ยังบ่แก่อยู่ บ่มีพันธุ์ข้าวปลูกแล้ว แต่มันจ่มเนาะ สิว่าได้เนาะ พี่น้องก็ได้ <laughs> มันเบิ่งยากหั้นนะพี่น้อง มันเบิ่งยาก โอ้ย บรรยากาศ ท่งนั่นเพิ่นใส่ข้าวเจ้างามอึ้งตึงอยู่พุ้น น้ำท่วมมันก็บ่ตายข้าวเจ้า เดี๋ยวปีหน้านี่ข้อยว่าสิใส่ข้าวเจ้าหลายๆ อยู่นี่ท่งนี่ ค่อยทนน้ำ อ้าว เอาส่ำนี้จ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย เด็ดส่ำนี้แหละ บรรยากาศสวยสวยพี่น้องเอ้ย ทุ่งนา